A I Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหม่เคยเป็นไหมคะเวลาซื้อของใหม่มาเนี่ย คู่มือหนาตึ๊บเลย
อ่า ใช่ใช่ครับ
เห็นแล้วแบบท้อใจอยากโยนทิ้ง แล้วบอกว่าทำไมไม่ทำให้มันแบบเสียบปลั๊กปุ๊บใช้ได้ปั๊บไปเลยนะ
โห นี่เหมือนตอนแกะไดเปอร์ผมใหม่เลยนะครับเนี่ยบ่นแบบนี้เป๊ะ
อ้าวจริงเหรอคะ
แต่แต่เรื่องเสียบปุ๊บติดปั๊บที่อยากได้เนี่ย มันกำลังจะจริงจังแล้วนะครับ ในโลก เอ ไอ ที่จีน
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ เขากำลังทำสิ่งที่เรียกว่า A I Plug and Play เลย คือทำให้ เอ ไอ มันใช้ง่ายสุดๆ ไปเลย
โห ไม่ใช่แค่เรื่องบ่นเล่น ๆ แล้วสิคะเนี่ย แบบนี้ต้องคุยกันหน่อยแล้วว่า มันจะง่ายเบอร์นั้นเลยจริงเหรอ
ใช่ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่เขาเลยนะ ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ เอ ไอ Plus
เอ ไอ Plus
ครับ คือจีนเขาตั้งเป้าจะเอา เอ ไอ เนี่ยไปพลิกโฉมอุตสาหกรรมครั้งใหญ่เลย เรื่องนี้เราอ้างอิงข้อมูลมาจากเอ่อทาง Channel News Asia กับ People's Daily Online เป็นหลักครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วไอ้ Plug and Play นี่มันทำงานยังไงคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหม
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเราซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ๆ
ค่ะ
แกะกล่องมาปุ๊บ มันก็มีแอปพื้นฐาน มีระบบปฏิบัติการให้ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็พร้อมใช้ระดับหนึ่ง
อันนี้ก็คล้ายๆกัน คือ เอ ไอ Plug and Play เนี่ย มันเหมือน เอ ไอ สำเร็จรูปมาแล้ว ไม่ต้องไปเริ่มเขียนโค้ด จ้างโปรแกรมเมอร์มาทำระบบใหม่หมด
อ๋อ
แค่แบบเปิดเครื่องเสียบปลั๊ก แล้วก็ป้อนคำสั่งง่ายๆ ที่เราอยากให้มันทำ มันก็ทำงานให้ได้เลย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนมีผู้ช่วยเก่งๆ มาให้เลย แค่บอกว่าอยากได้อะไร ไม่ต้องไปสอนกอไก่ขอไข่กันใหม่หมดแบบนั้นไหมคะ
ใช่เลย ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งไอเดียเนี้ยมันก็มาจากยุทธศาสตร์ เอ ไอ Plus ที่เมื่อกี้เล่าไป
ค่ะ
คือรัฐบาลจีนเขาตั้งเป้าใหญ่มากนะ ต้องการเอา เอ ไอ เนี่ยไปบวกหรือ plus เข้ากับอุตสาหกรรมหลักๆ ของประเทศให้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห เกือบทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ ภายในปี สองพันสามสิบ นู่นเลย เหมือนแบบเติมเครื่องปรุงรสเด็ดลงไปในทุกธุรกิจ ให้มันอร่อยขึ้น เก่งขึ้น ทำงานดีขึ้น
อืม แล้วเจ้า เอ ไอ สำเร็จรูปที่ว่าเนี่ย มันมีหน้าตาหรือว่ามีรูปแบบการทำงานยังไงบ้างคะ มีกี่แบบให้เลือกใช้
หลักๆ ที่เห็นชัดๆ ตอนนี้นะครับ มีอยู่ สอง แนวทางใหญ่ๆ
ค่ะ
แบบแรกเขาเรียกว่าเครื่อง all in one
All in one
ครับ คิดภาพง่ายๆว่ามันคือคอมพิวเตอร์อัจฉริยะเครื่องหนึ่งเลย ที่มี เอ ไอ สมองกลเก่งๆ เนี่ยฝังมาข้างในเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เหมือนซื้อคอมมาพร้อม เอ ไอ เลย
ใช่ ข้อดีสำคัญเลยนะ คือมันทำงานแบบออฟไลน์ได้
ออฟไลน์
ครับ ไม่ต้องต่อเน็ต ข้อมูลเราก็ไม่รั่วไหลออกไปข้างนอก เหมาะมากกับองค์กรที่แบบกังวลเรื่องความลับทางธุรกิจมาก
ฟังดูดีจัง แต่ราคาล่ะคะ น่าจะยังแรงอยู่ใช่ไหม
ๆ ใช่เลยครับ อันนี้คือข้อสังเกต ราคาเริ่มต้นก็แบบหลักแสนไปปลายๆไปจนถึงหลายล้านบาทเลยนะ
โห
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองจุดห้า ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทได้เลย
โอ้โห แพงจริงจังค่ะ แบบนี้ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจเล็กๆ ก็คงยัง
ยังเข้าถึงยากหน่อยครับ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็เป็นองค์กรใหญ่ ๆ ที่ใช้กันอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งอันนี้น่าสนใจ คือแพลตฟอร์มสร้าง agent หรือ Agent Platform
อันนี้เป็นยังไงคะ แพลตฟอร์มสร้าง agent
อันนี้เปรียบเหมือนชุดตัวต่อเลโก้ครับ แต่เป็นเลโก้ดิจิทัล
เลโก้ดิจิทัล
ใช่ครับ คือเราไม่ต้องเขียนโค้ดเป็นเลยนะ เข้าไปในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเขา แล้วก็ลากลากวางวางๆชิ้นส่วนต่างๆ
ลากวาง
ครับ เพื่อสร้างพนักงานดิจิทัล หรือ เอ ไอ Agent ของเราเองขึ้นมาได้เลย เอาไว้ช่วยตอบแชทลูกค้า ทำเอกสาร หรือทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อ
โห อันนี้ฟังดูเข้าถึงง่ายกว่าแบบแรกเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะทำงานผ่านออนไลน์เป็นหลัก
แล้วตอนนี้มีบริษัทไหนกระโดดเข้ามาทำเทคโนโลยีพวกนี้บ้างคะ การแข่งขันดุเดือดไหม
โอ้โห ดูเดือดมากครับ ทั้งยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดี Tencent Alibaba Huawei นี่ลงมาเล่นหมด
ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีบริษัทที่เขาเก่งเฉพาะทางอย่าง iFlyTek ที่ดังเรื่องเสียงเรื่องภาษา แล้วก็มีพวกสตาร์ทอัพใหม่ๆ อีกเพียบเลย
อืม
กำลังแข่งกันพัฒนาทั้งตัวเครื่อง All in One ทั้งแพลตฟอร์ม agent กันแบบเต็มที่เลยครับ
แล้วการเอาไปใช้งานจริงๆล่ะคะ มีตัวอย่างให้เห็นชัดๆไหมว่ามัน plug and play ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นยังไงบ้าง
มีให้เห็นเยอะแล้วครับ อย่างในโรงแรมเนี่ยก็มี เอ ไอ Concierge
ค่ะ
คอยรับออเดอร์จากแขก แล้วก็สั่งงานให้หุ่นยนต์วิ่งไปส่งของถึงห้องเลย แบบติดตั้งระบบปุ๊บ เริ่มใช้งานได้เลย
โห สะดวกเลย
หรือในศูนย์บริการลูกค้าของค่ายรถยนต์ ก็เอาบอท เอ ไอ มาช่วยตอบคำถาม ลดจำนวนคนจากเดิมที่ต้องใช้เป็น สิบ เหลือแค่ไม่กี่คนก็พอ แถมทำงานได้เร็วกว่าเดิมอีก
ลดคนได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่ร้านฟาสต์ฟู้ด เค เอฟ ซี ในจีนเนี่ย ก็มี เอ ไอ คอยกระซิบเตือนผู้จัดการร้านผ่านหูฟังเล็กๆ
กระซิบเตือน
ครับ เตือนว่าแบบ เฮ้ย สต็อกไก่ใกล้หมดแล้วนะ หรือว่ามีออเดอร์นี้ต้องตรวจนะ อะไรแบบนี้ คือเอา เอ ไอ มาเสียบปลั๊กเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ทันทีเลยครับ
โห ฟังดูดีมากเลยค่ะ มันช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ
ถึงว่ามีนักวิเคราะห์อย่าง ยู บี เอส เขามองว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย จีนอาจจะเริ่มทำกำไรจากบริการ เอ ไอ Agent พวกนี้ได้แบบจริงจังแล้ว
ใช่ครับ เพราะจีนเขามีจุดแข็งเรื่องเออความเร็ว แล้วก็สเกลในการพัฒนาการผลิต
ค่ะ ผลิตได้เยอะต้นทุนก็ถูกลง
ถูกต้องครับทำให้ราคามันน่าจะถูกลงได้เรื่อย ๆ ในอนาคต แล้วก็เริ่มเห็นเขาเอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปทดลองใช้นอกประเทศบ้างแล้วด้วยนะ
อ้าว ไปต่างประเทศแล้วเหรอคะ
ครับ เห็นมีไปลองที่สิงคโปร์ตะวันออกกลาง หรือขยายผ่านระบบคลาวด์ในอินโดนีเซียก็มี
อืม แต่ฟังดูดีมาตลอดเลยมันไม่มีความท้าทายหรือข้อเสียเลยเหรอคะ ปกติของใหม่ๆ มันต้องมีอะไรให้กังวลบ้างสิ
มีแน่นอนครับ อันนี้สำคัญเลย ข้อแรกที่ชัดเจนมาก ๆ คือ ราคายังแพง
อืม ใช่เลย
โดยเฉพาะไอ้เครื่อง All in One เนี่ยทำให้ตอนนี้มันยังจำกัดอยู่ในกลุ่มธุรกิจใหญ่ ๆ ธุรกิจเล็ก ๆ ร้านกาแฟร้านอาหารอาจจะยังมองว่า อืม ไกลตัวไปหน่อย
เหมือนสินค้าแบรนด์เนมที่ยังไม่ใช่ของสำหรับทุกคนจริง
ประมาณนั้นครับ ข้อต่อมาคืออาจจะยังไม่ฉลาดเท่าที่โฆษณา
ๆ เอายังไงคะ
ก็คือ hype มันเยอะนะครับ เหมือนเราดูหนังตัวอย่าง โอ้โห ตัดมาสมันเลย แต่พอไปดูจริงอาจจะเออไม่ได้ว้าวขนาดนั้น
อ๋อ ค่ะ
เอ ไอ พวกนี้ก็เหมือนกัน ความสามารถจริง ๆ ตอนใช้ในสถานการณ์จริง อาจจะยังไม่เท่ากับที่เขาโปรโมท ต้องรอดูประสิทธิภาพระยะยาวกันไป
และสุดท้ายที่น่ากังวลคือความฉลาดมันอาจจะยังมีขีดจำกัดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของ เอ ไอ เลย คือมันจะเก่งมาก ๆ กับสิ่งที่มันเคยเรียนรู้ หรืออยู่ในข้อมูลที่ฝึกมา
ค่ะ
แต่ถ้าเจอสถานการณ์แปลก ๆ ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในข้อมูลเนี่ย มันก็อาจจะเอ่อรับมือได้ไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะเออเออไปเลยก็ได้
อืม ก็มีจุดอ่อนอยู่
ใช่ครับ สรุปก็คือจีนเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ กับการทำให้ เอ ไอ เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน เหมือนที่เราใช้อินเทอร์เน็ตใช้สมาร์ทโฟนกันทุกวันนี้
แต่บทพิสูจน์สำคัญจริง ๆ ก็คือ จะสามารถกดราคาลงมาให้ธุรกิจเล็ก ๆ หรือแม้แต่คนทั่วไปเข้าถึงได้จริงไหม
นั่นสิครับ
เดี๋ยวก็เรื่องความสามารถกับบริการหลังการขายเนี่ย จะดีพอให้คนใช้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้มค่ามัน work จริง ๆ หรือเปล่า
ใช่เลยครับ นี่มันเป็นเกมยาวนะที่ต้องติดตามดูกันต่อไป ว่าสุดท้ายแล้ว เอ ไอ แบบเสียบปลั๊กปุ๊บติดปั๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนโลกได้อย่างที่เขาตั้งเป้าไว้จริงหรือเปล่า หรือจะเป็นแค่กระแสที่มาแล้วก็ผ่านไป
น่าติดตามมากนะคะ ใครที่สนใจเรื่องราวเทคโนโลยี เอ ไอ แบบเจาะลึก แต่ฟังเข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
พบกันได้ทุกเช้า เจ็ดโมงตรงกับ iPhenomenon ครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย เราจะนำเรื่องราวในวงการ เอ ไอ มาย่อยให้ฟังแบบนี้เสมอ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคราวหน้าไดร์เป่าผมจะมี เอ ไอ ช่วยเป่าให้เสร็จเลย จะได้ไม่ต้องมาบ่นอีก
<laughs> ไม่แน่ครับ อนาคตอาจจะมีจริง ๆ ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
A I. Podcast. Worldwide.